รายงานจบเอาใหม่สามสองหนึ่งนะครับรายงานจากสนามบินคันไซ International Airport นะครับ ตอนนี้
สภาพอากาศ ชุบ
ผมเห็นความรู้สึกเป็นยังไงครับกับการได้มาเรียนที่ฟุกุยห้าวัน
อ่า happy ครับ happy บ้านเมืองนี้เย็นสบายอากาศนี้หายใจปลอดโปร่งลมเข้าจมูกเต็มสามร้อยวินาที
อืม สามร้อยสามนาทีฝากอะไรถึงคนที่อยากมาเรียนที่ฟุกุยบ้าง
อ่าอยากมามาเลยครับมาเลย
อ่าถามคำถามแปดวันที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
หนาวมาก สนุกครับ
เอ่อรู้สึกสนุกมากครับได้เจอและได้เรียนภาษาญี่ปุ่นที่ ดีมากครับผมรู้ผมรู้สึกว่าได้เชื่อมต่อกับประเทศญี่ปุ่นได้ดียิ่งขึ้นครับผม
อืม
อืม
ก็เป็นคำตอบที่น่าชื่นชมมากเป็นคำถามที่ขยายคำตอบของสองสองคนนี้กันบ้าง
อ่ะ
ระหว่างห้าวันที่ฟุกุยกับสองวันที่โอซาก้าชอบเมืองไหนมากกว่ากัน
ฟุกุอิ เพราะว่ามันเดินทางง่ายกว่าก็ไม่วุ่นวายเท่า
อ่า
ฟุกุอิเหมือนกันครับ เพราะว่า มันมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับ แล้วก็เด็กเยอะครับ
ที่ฟุกุอิครับมันมีโอกาสได้เดินง่ายกว่าแล้วก็ห้างสรรพสินค้ามีอยู่ใกล้ที่พักด้วยครับ
ถ้าสมมุติคนอยากมาเรียนที่ฟุกุยเราจะให้คำแนะนำเขายังไงบ้าง
ก็ ควรจะคุยกับคนได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าคนที่ญี่ปุ่นเขามีพลังงานเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะคือเขาจะพูดกับเราค่อนข้างที่จะบ่อยครับก็ควรจะรู้ศัพท์ basic ไปด้วย
ก็ควรฝึกภาษาอังกฤษไว้ นิดนึงครับ แล้วก็ญี่ปุ่นก็คำหลักๆครับ ฝึกภาษาญี่ปุ่นมาเยอะๆเลยครับ เพราะว่าได้ใช้เยอะแน่นอน
ไงครับ อ่า
จบ
ชบ
อ๋อแต่ว่าเนี่ยมาจากงานโอซาก้าเอ็กซ์โป
อ๋อ งานงานเอ็กซ์โป
ซึ่งเป็นงานที่มีประเทศไทยเข้ามาแข่งด้วย ซึ่งเป็นการนำเสนอนวัตกรรมนะในโอซาก้าเอ็กซ์โปเนี่ย ก็ มาได้ แต่ตอนนี้กิจกรรมใกล้จะหมดแล้ว ถ้ามาคือต้องบินมาพรุ่งนี้เลย ถึงจะได้เที่ยว
อืม คลิปลงวัน
อ่าแต่คลิปคลิปลงวันไหนก็ไม่รู้เพราะอันนั้นไม่ทันแล้วครับอยากบอกเพื่อนๆที่ญี่ปุ่นไหม
คลิป
ขอบคุณที่ต้อนรับเราเป็นอย่างดี และขอบคุณที่ให้ของฝากมาเยอะ
อ่า
ถ้ามีครั้งหน้าอยากจะเจอกันอีกครั้ง
อ่า
อ่าถ้ามีครั้งหน้า
ถ้ามีทั้งหน้าอ่ะอยู่ที่ฟุกุยกับอยู่ที่โอซาก้า อันไหนฟินกว่ากัน
เฮ้ยฟุกุยฟินกว่า
เฮ้ย โอเคขอบมาก ฟุกุยห้าวันกับโอซาก้าสองวัน
เฮ้ยโอเค
นาย
อ่าโคตรฟินเลย
โคตรฟินเลย
โอเค
มาเลย
มาเลย
ลม
มาเลย
ลมเย็นอากาศดี
อ่า
สนุกมาก
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆแบบ ที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนนะครับเพื่อนแบบใหม่เออวัฒนธรรมใหม่อะไรประมาณนี้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ที่เคยเห็นแค่ในซีรีส์
อ่า
ครับ
อนิเมะบ้าง
ใช่อนิเมะบ้างซีรีส์บ้างประมาณนี้แต่
อยากจะถามความรู้สึก
ชอบญี่ปุ่นครับข้าวอร่อย
ยังครับยังครับ
อ๋อ
First impression ที่มา
ดีมากสุดยอด
Japan ที่ฟุกุย
ฟิน
ที่โอซาก้า
ฟิไม่ฟิน
รู้สึกยังไง ทั้งหมด แปด วัน
ฟิน ฟิน ฟินมาก
ไปเรียนที่ฟุกุยเป็นยังไงบ้าง
สุดยอด ฟิน
มีคำแนะนำอะไรไหมสำหรับคนที่แบบอยากมา
มาเลย ดีมาก ต้อนรับ
คนญี่ปุ่นเป็นยังไงครับ
สุโบยเอ
แล้วถ้าสมมุติว่าให้สามคำกับนักเรียนฟุกุย
เว้ยรักที่สุดอ่ะ
นี่แบบสงบสงบนะครับแบบคนไม่เยอะอะไรประมาณนี้ก็แนะนำฟุกุยครับ แต่ถ้าคนแบบอยากชอบช้อปปิ้งเดินทางแบบชอบแบบคนเยอะๆ
ชิบูย่าไปก็ไปชิบูย่า
ไป ชิบูยงพิชิบูย่าอะไรก็ได้ครับ
อ่า
โอซาซงโอซาก้าครับเอ่อโตเกียวโตโกย่าครับ
โอเค
ครับอ๋อ
เป็นในมุมมองของนักเรียนกอล์ฟในการตีกอล์ฟที่ญี่ปุ่นเป็นไงครับ
ดีครับสนามดีมากสวยมาก